สวัสดีครับเจอกับผมเซลแบงค์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อมตะรถบรรทุกนครปฐมนะครับวันนี้ผมมีรถ ตัวนี้ครับเป็นรถสองร้อยหกสิบแรงนะครับตัวนี้ปีห้าหนึ่งเป็นหัวคัสซีมาให้ชมกันนะครับเราไปชมรายละเอียดกันเลย ตัวนี้ก็ของแต่งสวยนะครับไฟได้ไฟใหม่แล้วสีได้เป็นสีเทานะครับสีเทาเงินแล้วก็มีเกล็ดตัวนี้เป็นเกล็ดใหญ่นะครับรถสีค่อนข้างสวยมากนะครับแต่งมาค่อนข้างครบเลย รายละเอียดโดยรวมสวยมากครับเดี๋ยวไปดูภายในกันครับผม ภายในสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลย ตัวนี้รับประกันนะครับว่ารถไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนไม่มี จิ้มมาเลยนะครับรถเดิมๆมากนะครับ คันนี้โค้ดคัสซีเป็นโค้ด เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ นะครับสองร้อยหกสิบห้าแรงนะครับสองร้อยหกสิบแรงตัวนี้โค้ดเครื่องเป็นสองร้อยสี่สิบห้าแรงนะครับ นี่ครับก็คัสซีก็สวยมากนะครับตัวนี้คัสซีไม่มีหักไม่มีบวมเลยครับไม่มีดามยางเราได้ยางใหม่สิบเส้นเลยนะครับ เราแถมยางใหม่ให้สิบเส้นเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อีตันแล้วนะครับรถสวยมากแหนบไม่ชิดนะครับอันนี้ใครที่กำลังมองหาหัวคัสซีอยู่ตอนนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ใครจะเอาไปต่อจะเอาไปต่อดัมจะเอาไปต่อเป็นแทงน้ำก็ได้นะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองเพลาครับโดยรวมคันนี้ สวยมากเดี๋ยวไปชมเสียงเครื่องกันครับผม เนี่ยครับตัวเครื่องเรานี่เครื่องกิฟมากนะครับควันไม่มีออกเลย รถค่อนข้างสวยมาก เครื่องไม่เคยเปิดเลยนะครับรถสวยๆมากเราไปเร่งเครื่องให้ฟังกันครับ ท่อยางท่อ อินเตอร์ยังอยู่ครบนะครับสวยๆเลยวันนี้เทอร์โบใช้งานปกติครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับผมเซลแบงค์แล้วก็พวกเราอมตะรถบรรทุกนครปฐมนะครับวันนี้ผมเซลแบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ